ฮัลโหล แม่ แม่ พญาคือหยังบอกแหน่ อยากฮู้ซื่อๆ สงสัย เอ้า แม่อยู่อยู่บ่ ให้ไปซอกหาอยู่ช่องยูทูบก่อน โอเคจ้ะแม่ ขอบคุณหลายๆ จ้า ฮักแม่เด้อ
สวัสดีครับ พี่น้องป้องปายสุผู้สุคนครับ สำบายดีพี่น้องทางฝั่ง สปป.ลาวนะครับเนาะ พบพ้อกันอีกคือเก่าครับผม กับผมบ่าวโจ๊ก in Japan นะครับ อยู่ในช่วงตามฮอยอีสานนะครับ มื้อนี้หัวข้อที่เฮาสิเว้ากันก็คือเรื่อง
สวัสดีจ้า สุผู้สุคน มา มา มาเบิ่งอันนี้ ช่องนี้อธิบายเรื่องพญาละเอียดละเอียด สิว่าไปคนอีสานเพิ่นก็เป็นคนน่าฮัก ใจดี และเป็นคนม่วนนำ เฮาก็เป็นคนอีสานคือกัน เฮ็ดความรู้จักกับซุมเฮาคนอีสานได้ที่ช่องบ่าวโจ๊ก in Japan โตเพิ่นอยู่ญี่ปุ่น แต่ใจเพิ่นเป็นคนอีสานล้านเปอร์เซ็นต์ ช่องนี้มีแต่คลิปม่วนๆ แล้วก็ได้ความรู้นำ ไผที่มักเรื่องราวคนอีสานบ้านเฮา ก็ไปติดตามที่ช่องของเพิ่นได้เด้อ ช่องเพิ่นชื่อว่าช่องบ่าวโจ๊ก in Japan เฮาก็เป็นคนอีสานคือกัน เฮาก็เป็นคนอีสานคือกัน
เฮาก็เป็นคนอีสานคือกัน
เฮาก็เป็นคนอีสานคือกัน
เฮากะเป็น
เฮากะ เฮากะเป็นคนอีสานคือกัน
คือกัน
คือกัน
แม่น เอาอีกรอบ
เฮาก็เป็นคนอีสานคือกัน
ไม่ใช่
เฮาก็เป็นคนอีสานคือกัน
เฮาก็เป็นคนอีสานคือกัน
เฮากะ เฮากะ
เฮากะ
เป็น
บ่าวโจ๊ก in Japan Japan J J ก่อน
เจ
เจแปน
J เอ J J ไม่ J J Japan Japan แม่นบ่
แม่
โตเพิ่นอยู่ญี่ปุ่น แต่ใจเพิ่นแต่
แต่ใจ แต่ใจ
โตเพิ่นอยู่ญี่ปุ่น แต่ใจเพิ่นคนอีสาน 1,000,000%
เด้อจ้า
เด้อจ้า จริงนะ อันนี้ปล่อยไปสู่สายตาคนเยอะมากเลยนะ
อ่า
<laughs>
เออ
ชัวร์นะ ได้แล้วนะ
อ่าอ่าได้แล้วโอเค
โอเค แม่ confirm นะ
จ้า
ขอบคุณจ้ะแม่ไปละ
จ้า
บ๊ายบาย
จ้า